งานเยอะเนาะเจอกันบ่อย
<laughs> เจอกันบ่อยมาก หนูไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้ว
<laughs>
ค่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะงานอีเวนต์เยอะค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทำเพลงด้วย แล้วก็อยู่ใน process แบบว่าการทำงานหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหายหน้าหายตาจากแบบการร้องเพลง การปล่อยเพลงบ้างนิดหน่อย แต่ว่าสัญญาว่าเร็ว ๆ นี้เดี๋ยวมีอะไรมาให้ติดตามได้แน่นอนค่ะ
กลัวแฟนๆจะคิดถึงผลงานเพลงเราไหม
ก็กลัวคิดถึงกลัวหายไป อย่าหายไปนะคะ ใครที่แบบติดตามแอลลี่ <laughs> รอกันก่อน
ให้รอกันก่อน
สามารถไปติ่งคนอื่นได้ แต่อย่าลืมกลับมาหาหนูด้วยนะคะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะกับเพลงใหม่
กับเพลงใหม่ก็จริงๆรู้สึกว่าเหมือนแอลลี่อยากจะฝึกเขียนเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการเข้า session ทำเพลงแล้วก็ได้ฟัง demo หลายๆหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ยังอยู่ในแบบ step การเลือกอยู่ เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าในทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาอยากให้มันดีมากๆจริงๆค่ะ
แต่ทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาเหมือนเราจะต้องแบบว่า collab กับคนที่แบบชื่อเสียงและเพลงต่อๆไปแฟนๆก็จะรอคอย
อา อ๋อได้ค่ะ <laughs> ก็อาจจะมีในอนาคตค่ะ
แล้วจะมีอีกไหมมันจะแบบ
จริงๆ หนูก็อยาก feat กับศิลปินหลายๆ คนมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาได้ feat กับศิลปินคนอื่นอะค่ะ หนูได้แบบหาอะไรใหม่ๆ
แรง
มาให้ทุกคนได้เห็นกันเคมีใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าเพลงหน้าหนูอาจจะอยากแบบร้องคนเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นหน้าหนูเยอะๆ <laughs> ค่ะ
จริงๆก็คือเราก็เต็มที่ทั้งเรื่องของงานเพลงแล้วก็เรื่องของการรับงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ยาก
ใช่ หนูพยายาม balance ให้ดีที่สุดอะค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยากให้แบบการที่รับอะไรมากเกินไปมันกระทบอย่างอื่น อย่างเช่นแบบหนูก็ถึงแม้ว่าไปทำเพลงแต่ว่าก็ยังอยากมาหาทุกคนอยู่ค่ะ แล้วก็จะพยายามไม่หายไปไหน ใช่ค่ะ
เราแบ่งเวลายังไงอะ
แบ่งเวลา ปกติก็จะแบ่งเวลาโดยการ เอออันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมาก <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ให้คำที่ดีมาก ให้เรา
คือ
ต่อดีเออ
แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงแล้วกันค่ะว่าสมมุติว่าวันไหนแบบโอเคงานเช้าหนูก็สมมุติว่าเสร็จแล้วก็ไปซ้อมต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวันไหนที่เรียนมีเรียนด้วยก็เรียนดึกแล้วก็ทำงานเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเวลาที่เข้ากันได้อยู่หนูรู้สึกว่ามันก็ตามแบบ flow ของมันใช่ค่ะ
ก็คือยังแบ่งเวลาได้อยู่
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
เรามีแบบว่ามีความคิดที่จะแบบว่าอยากจะไปทางไหนให้มันแบบว่ามากกว่านี้
ทางอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ จริงๆอืมหนูพูดอยู่ตลอดว่าแบบไม่กล้าเรียกตัวเองว่านักแสดงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูยังไปไม่สุดด้านนั้นแล้วก็มันมีอีกเยอะที่หนูต้องเรียนรู้มากๆอะค่ะเพราะว่าสาธุถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรกของแอลลี่แบบแอลลี่รู้สึกว่ายังไปได้สุดกว่านี้อีกก็ฝากติดตามซีซัน2ด้วยนะคะใช่แล้วก็ ก็คิดว่าถ้าไปสุดหนูอาจจะไปสุดด้านร้องเพลงเป็นหลักณตอนนี้นะคะเพราะว่าด้วยความที่หนูแบบ step เข้าวงการนี้ด้วยการเป็นนักร้องมันก็เลยอาจจะเหมาะกับแอลลี่มากกว่าในช่วงเวลานี้แต่ว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มีบทน่าสนใจแอลลี่ก็อาจจะเทไปทางนู้นบ้างไม่ให้งอนกัน <chuckles> ก็อาจจะแบ่งเวลาแหละค่ะแบ่งให้ดีที่สุดค่ะ
เอาจริงๆคือทำมาหลายอย่างมากทั้งแสดงทั้งร้องเพล มีวงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างอื่นที่เราอยากทำอีกไหม
อาอุ๊ย หนูอยากทำขนมอะหนูอยากทำกับอาหารหนูอยากแบบไปเรียนทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากเริ่มคิด business เป็นของตัวเองในอนาคตแล้วเพราะว่าด้วย อายุตอนนี้ถึงแม้ว่าอายุหนูจะน้อยแต่ว่าในอนาคตที่หนูโตขึ้นนะคะในวันหนึ่งหนูอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว ใช่ก็ยังไม่ได้ประกาศลาหรือว่าอะไรนะคะยังไม่ได้ลาออกนะคะ
ยัง
ใช่ๆแต่ว่าในอนาคตอาจจะ20-30ปีอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะเต้นไม่ไหวแล้วก็อาจจะอยากไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองคิดเล่นๆดูว่าเออเราสามารถเรียนอะไรณตอนนี้ที่จะไปต่อยอดในอนาคตได้บ้าง
พูดถึงอนาคต
ก็คือหมาย
ค่ะ
ได้เรียนได้เรียนหรือยังคะสำหรับ
ยังเลยค่ะ <laughs> ยังแต่ว่าคิดไว้อยู่ค่ะว่าเอออยากเรียนแบบทำขนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่บ้านหนูก็มีกิจการของครอบครัวที่ทำร้านอาหารทำขนมอยู่แล้วค่ะ
แล้วธุรกิจที่เราอยากทำในอนาคตอะลูกเราอยากทำแบบไปในด้านไหนแฟชั่นหรือว่าอะไร
เออหนูสนใจหลายหลายอย่างมากค่ะแต่ว่าหนึ่งอย่างที่อยากทำคือแบบก็ยังอยู่ในวงการอยู่อยากเป็นเบื้องหลังของวงการค่ะแล้วก็อาจจะอยากทำ business แบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าไหมก็คิดอยู่ค่ะใช่
เบื้องหลังนี้คือเป็นแนวไหนคะเป็นนักแต่งเพลงผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ค่ะ
มีโอกาสจะหันไปทำเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากทำหนูอะเป็นคนชอบเบื้องหลังมากๆจริงๆแบบทุกวันนี้หนูก็อยากทำ part เบื้องหลังมากๆอยู่แล้วค่ะในงานตัวเองอะไรเงี้ยหนูก็จะพยายามออกไอเดียให้ได้มากที่สุดซึ่งหนู enjoy part นั้นมากหนูก็เลยคิดว่าในอนาคตแบบ อาจจะอยาก เป็นนักแต่งเพลงอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ต้องแต่งให้เก่งก่อนใช่หนูต้องไปฝึกอีกเยอะเลยค่ะ
เราเหมือนเป็นแบบว่าเด็กที่แบบมองการไกลมองแบบอนาคตไกลมาก
ใช่หนูพยายามมองการไกลเพราะว่าถ้าเอาตรงๆคือแบบเหมือน passion หนูมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะใช่ในทุกวันอลิก็อยากทำอะไรแตกต่างไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่าแบบ อาจจะคิดไว้ก่อนก็ดีเพราะว่าเหมือนหนูเรียนด้าน Music Business อยู่แล้วอะค่ะมันก็เลยอาจจะช่วยต่อยอดอะไรได้เยอะมากๆแล้วก็แบบ ถ้ามองโลกสวยเกินไปว่าอุ๊ยอลิจะเป็นนักร้องถึงอายุแบบ100ขวบก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ใช่ค่ะก็คิดว่าณตอนนี้เราเป็นนักร้องเนี่ยแหละดีแล้วแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะ
พูดถึงต่างประเทศเหมือนเราก็แบบมีงานต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นงานยังไงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน perform ค่ะแล้วก็ร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆไปงานอิเวนต์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกมากทำให้นี่ได้เจอกับหลายๆคนแล้วก็ให้ได้เจอกับ experience ใหม่ๆเยอะมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างกับการ go inter บ่อย
<chuckles> โอ๊ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่อยากจะ represent ประเทศไทยให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าหนูก็อยากพาแบบพาเพลงพาวงการentertainment ของไทยไปสู่แบบว่าสายตาของชาวโลกเพราะหนูรู้สึกว่าแบบด้วยความที่ตอนนี้ T-pop กำลังมามากๆหรือว่าแบบหนังหรือซีรีส์ต่างๆกำลังมามากๆหนูก็เลยคิดว่าเออเรามี potential กันมากๆก็เลยอยากจะแบบไป represent ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปรู้สึกยังไงบ้างแบบว่ามีคนรู้จักมีคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนรู้จักบ้างค่ะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนแบบหนูดีใจที่มีคนร้องเพลงภาษาไทยได้ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นภาษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆล่าสุดไปฝรั่งเศสหนูก็เห็นแบบว่ามีน้องๆที่เป็นชาวฝรั่งเศสด้วยเขาก็แบบมาเต้นเพลงแอลลี่ซึ่งแอลลี่ก็เลยรู้สึกว่าเพลงมันแบบเหมือนภาษามันไม่ได้โดนกีดกันอะค่ะใช่ก็ดีใจมากที่แบบเพลงไทยเฮ้ยคนอยากเต้นตามอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่ะ ไม่ใกล้กัน มี plan ไปไหนอีกไหมคะหลังจากนี้
อา อืมคิดว่ามีค่ะแต่ว่ายังบอกไม่ได้กลัววืดเดี๋ยวไม่ได้ไป <laughs> ใช่รอก่อนแต่ว่าเดี๋ยวก็มาคอยอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะว่าแอลลี่มี
อ่ะ รอก่อนเนาะรอก่อน
plan ไปไหนบ้าง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ